สวัสดีครับผมผมBeeBoomนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป ASMR ซึ่งวันนี้ไม่ใช่ขนม ไม่ใช่นม แต่เป็นผงโอวัลติน ซึ่งผมได้ชงมาเป็นโอวัลตินเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับโอวัลตินดั้งเดิมไปเป็นผง กลิ่นหอมมาก มากๆเลยครับ งั้นเรามาลองชิมกันเลยเนาะ รู้สึกตื่นมาก ตื่นมากจริงๆครับ สดชื่นมาก อร่อยครับ อร่อยจริงๆครับ อึกสุดท้ายครับ สดชื่นมากๆรู้สึกตื่นดีมากเลยครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย